มึงอย่ามา กับกรอกไอ้ออกหลวงกลา
ลูกพ่อ
กูแค้น ใจหนักหนา ครั้งนี้ มึงจะต้องพาย ตายไปเป็นผี จะไม่ปล่อยชีวีมึงไว้ แม้มึงมาสาทก ยกนิทานเรื่องโบราณเอามาเล่า เฮ้ยกูไม่งี่เง่าเขากูน่ะไม่งอก มึงอย่ามาบอก เพียงบาย ต้องสิ้นชาตา ชะตา ไอ้เสือชลาสิ้นลาหญิง ชะตาชีวิตมึงขาดแล้ว
ฟังยาก
ไอ้ออกลงกล้าไอ้
ลูกพ่อ
ค่อยค่อยยังชั่วหน่อยมีไอ้โม่งดำโม่งแดงมาช่วยแล้วหลวงกล้า
ลูกพ่อ
มีไอ้โม่งดำโม่งแดงมาช่วยแล้วใจเย็นๆ
จงช้าก่อนฟังพี่จะกล่าวโอ้น้องเรา อย่าเลวไร
ช่วยพ่อด้วยลูกช่วยพ่อด้วย
กูไม่ร่วมญาติกับมึง
ใจเย็นก่อน
ฝางทางดาบกูทำไม
ฟังพี่กล่าวก่อน จงช้าก่อนฟังพี่จะกล่าว
น้องกันลูก
โอ้น้องเรา อย่าเลวไหล เจ้าอย่า
พี่น้อง
ทำผิดคิดร้ายฟังคำพี่ชายโน้มเนา ฟังคำพี่ชาย โน้มเนา บอกเวชยันน้องยานี่เขาคือหลวงกล้า พ่อเรา ใจเย็นๆก่อนเวชยัน
ได้ ลูกแรกมารวมกำลัง
เป็นไรหรือเปล่าพ่อ
โถยลูกเกิดที่หลัง มันช่างร้าย
กูไม่ใช่ลูกมึง
มันไม่เลิกล้มคิดจะถล่มทำลาย ลูกผมเกิดมาร้ายผิดเรา มันติดดาวร้าย ไอ้ใจเหล็ก มึงติดดาวร้ายไอ้ใจเหล็ก ทำไมนิสัยอย่างพระเอกไม่เอา
จะตายแล้วยังจะปากดี
สงสัยติดมาเยอะพ่อ เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยพ่อ
ผมก็ยืน หวั่นไหว หัวใจ ประวิง อันเรื่อง
ใจเย็นก่อนเวชยันต์
ทุกสิ่ง สุดต้องใส่
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
ใครเล่า จะบอก อธิบาย ต้องยืนกระสับกระส่ายใจเศร้า
มาฟังพ่อเรา พ่อจะเล่าแถลง
เล่า
แก่แล้วลูกก็ผำกระเพือก
แหมลองมาจะต้นจนจะจบแล้วป้าเพี้ยน
ใจเย็นๆพ่อเอายาดมหน่อยไหม
ฟังเรื่องราวพ่อจะเล่าแถลง จะชี้แจงเปิดใจ
เล่าให้ฟังเลย
20 กว่าปีผ่านไป แฟนชายนารายปวดร้าว
นี่คือพ่อเรานะน้อง
กษัตริย์ใจมา มันสามารถ ไอ้สิงหราชกษัตริย์นรก สวมใจของมา ทำรามก
อย่าปรามาสถึงพ่อกูนะ
พาเมียไปหมกนอนเมา ก่อนจากเมียจำได้แม่น พ่อเคยมอบแหวนให้ไว้ มายืนตัวชาพบลูกชาย ที่ติดท้องไกลเมียเก่า ฟังนะลูกนะ พ่อจะเล่าความจริงให้ฟัง นี่ก็ลูก นี่ก็ลูก มองทางนี้มีครึ่งลูก
โอ้ กู
เดี๋ยว
ตั้ง
พ่อทำท่าหัวหน้าจะง่วงนอน
ไม่ง่วงหรอกตั้งแต่หัวค่ำกูเดินตามตลอด
ร้องก็ไม่ได้ร้อง
เดี๋ยวหัวหน้า
ฮะ
แกมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
กูมา
แกนอนบ้างป่ะเนี่ย
ไม่นอนเล่นงานกันเยอะงานมันเยอะ
โอ้ช่วงนี้งานชุก
งานเยอะ
อ๋อ
แต่กูไม่ได้ร้องกูตั้งใจพวกมึงร้องกันสะเด็ด
เดี๋ยวเขามีท่อนให้แกร้อง
ฮะ
เดี๋ยวเขามีท่อนให้ร้อง
ไม่ร้องแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
แกตะครุบให้ดีตะครุบให้ดี
นี่ก็ลูก นี่ก็ลูก สิ่งพานผูกลูกพ่อ พระเอกผิวนินคนนี้แหละนอ เป็นผู้ที่ก่อฟังกล่าว พ่อสลัก เอาไว้ ว่าคำไข มีค่า สลักแหวนเก่าสายเลือดลวงก้า ฟังนะลูกนะต้องดูต้องดู พ่อสลักชื่อไว้สายเลือดลวงกล้า มันเป็นราคาแหวนเก่า วงที่หนึ่งอยู่กับพ่อนี้ มันเป็นสักขีคำไข วงที่สองอยู่กับพ่อแก้มใสๆพ่อเปิดใจ บอกเจ้า วงที่สามใช่จะเศร้าสี ฝากมาริลีจอมนาง แต่ยังรักจริงไม่จืดจาง ที่กลางทาง ยังมันเทา ฝากไว้ให้ลูกอยู่ในครันก่อนจากกัน ราไก ยังจำครั้งหนึ่งฝากกับนางใน จึงเปิดใจบอกเจ้า จริงๆลูก
บอกพระเอกสายน้อยก่อนจะตายแน่ๆพ่อยอดนักแร่เมืองนารายณ์
ไม่ไหวแล้ว
ต้อง ทุกข์ขนาด
แห้ง
เมื่อเจอทัศนัย ผมยืนหัวใจ โน้มน้าว เราจะกลับไปถาม บิดาดู เจ้ารอสักครู่ชั่วคราว
มารินี
เสด็จแม่มาได้อย่างไรพระเจ้าค่ะ
ฟังแม่นะลูก ลูกกำลังจะไปไหน มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิดนะลูกนะ
ลูกจะไปหาเสด็จพ่อสิงหราช
ลูกจะไปหาเขาทำไม
ลูกอยากรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง ว่ามันเกิดขึ้น เรื่องอะไรขึ้นกับลูกกันแน่
เวชยัน ไม่ต้องไปถามเขา ถามแม่มาลินีนี่ก็ได้ลูกแม่จะเล่าให้ฟัง ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาทำอะไรกับ
เราไม่เกี่ยวนะมาลินีเราไม่เกี่ยว
เรานะตัวดี เจ้าลื่นเวชยัน ผู้ชายคนนั้นนะลูก เขาไม่ใช่พ่อของลูก ออกหลวงกล้านี่ไงลูก เขาคือพ่อของลูก
ไม่
ความจริงแล้ว สีหราช
ลูกไม่เชื่อ
เขาเป็นคนเลวร้าย เขาเป็นคนตบัดสัตว์
เป็นความจริง
เป็นความจริงนะเวชยันต์
เขารักแม่ เขารักแม่มาลินีคนนี้ เขาทำความชั่วอะไรก็ได้ที่เพื่อแลกกับแม่ สุดท้าย แม่ ไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่เสด็จพี่ของลูกแม้แต่พ่อของลูกออกหลวงกล้า แม่ชยัน ลูกต้องเชื่อแม่นะ ว่าสีหราชแต่ไม่ใช่คนดี เขาเป็นคนเลวถ้าเขาเป็นคนดี
ถึงไปเสด็จพ่อสิงหราช
เขา ไม่ปั้นหนูเขาไม่ปั้นหนู ปั้นหัวลูก ให้ไปฆ่าพ่อออกหลวงกล้า
เขาไม่ใช่พ่อผู้ให้กำเนิด
ใช่ลูก ไปสิลูก
พ่อนี่แหละ
ไปกราบพ่อหลวง
ผู้ที่สร้าง
แต่ท่านก็เลี้ยงดูข้า มาอย่างดีตั้งแต่เล็กจนโต
แม่เจ้าเป็นผู้ให้เกิดพ่อนี่ลูกคือพ่อเจ้า
พูด
ดีมากทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่พูดมาทั้งหมด
เป็นความจริงลูก
เป็นความจริง
ใช่
ดีลูกเวชยันต์ เกือบจะเป็นไอ้ลูกทรพี
พ่อโอ้โห
นี่แหละลูก
ที่คิดจะฆ่าพ่อให้กำเนิดของตัวเองนั่นหรือ
สิ ลูกพ่อ
พ่อ
ก็ยังชั่วหน่อย
ที่แม่เล่าทั้งหมด
กลับตัวกลับใจได้ก็ดีแล้วน้อง
มันเป็นความจริงนะลูก
เป็นความจริงทั้งหมด
ตอนนี้มันยังไม่สายไป
ถ้าพี่เจ้ามาช้าอีกนิดเจ้าก็ต้องเป็นลูกอกตัญญู
หัวยกมือไหว้
ไม่ต้องมาไหว้
แม่หัวใจพระเวท ที่ยังสมเพศไม่พระ กราบขออภัยแม่ใจพระ ที่ยัง มานะเรื่องนี้ เรื่องสรุป เจอลูกรัก แต่ก็รักลูกมากรู้ไหม ไม่จืดไม่จางพอนั่นจังใจ รักเจ้าไม่นายหน้านี้ จริงๆลูก
ทั่วธรณีมีมา ไม่ว่าเทวาหรือมนุษย์ พระคุณสูงสุดนั้นละหนอ ก็คือแม่พ่อน้องพี่
บอกน้องอย่าผีพามเจ้าจงฟังคำเงื่อนไข เจ้าจงกลับตัวกลับใจ ฟังพี่เอ่ยไข ใช่คมขี
เมื่อลูกทั้งสอง พอแก้มใสๆลูกเข้าใจความจริง บอกมิ่งมิตร แม่ยอดมิ่ง เราจะไม่ทิ้งกันทุกที่ เมื่อเรื่อง ที่รัก ไม่ชำรุดรู้กันที่สุด ปราศัย ลิเกเกตแก้วบ้านไกล ผิดพลาดก็ภัยน้องพี่ อยู่เมืองลบ ท่าหลวง กล่าวกันหนักหน่วงขอเน้น ให้ท่านไปหา ถ้าอยากจะเห็น ให้เราไปเล่นทุกที่ มีงานอย่าช้ารีบพาไปโชว์ มีงานอย่าช้ารีบพาไปโชว์ ให้ท่านรีบโทรทันที
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้ามไปถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไร่เทพคุณภาพขั้นเทพ